คุณคงรู้จักจอห์น เอฟ เคนเนดี ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ผู้ที่ถูกลอบสังหารจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของจอห์น เอฟ เคนเนดี ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ประวัติโดยสังเขป จอห์น เอฟ เคนเนดี หรือที่เรียกสั้นๆว่า JFK เขาคือชาวอเมริกันเชื้อสายไอริช เกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด โดยเขาเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย และได้เรียนจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เขาได้เข้าร่วมกองทัพเรือสำรอง และได้เป็นผู้บัญชาการบังคับการเรือลาดตระเวนตอร์ปิโดในสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย และในช่วงเวลาต่อมา เส้นทางทางการเมืองของเขาก็เริ่มต้นอย่างจริงจัง จากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภาของสหรัฐ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เขาก็สามารถเอาชนะในการเลือกตั้ง และเป็นประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าหกสาม ประธานาธิบดีเคนเนดีก็ถูกลอบสังหารที่เมืองดัลลัส จากการซุ่มยิงสองนัดบริเวณลำคอและหัว ซึ่งตลอดระยะเวลา สาม ปีในตำแหน่งประธานาธิบดีของเขา เคนเนดีก็ได้สร้างผลงานเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการด้านอวกาศ การฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ส่งเสริมความเท่าเทียมของคนผิวสี และรวมไปถึงการแก้วิกฤตการณ์ขีปนาวุธที่คิวบา ซึ่งเป็นสิ่งที่กล่าวกันว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม โดยจากเรื่องราวของการถูกลอบสังหารและผลงานต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมา มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีผู้นี้ยังคงเป็นที่กล่าวขวัญและยังเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่โลกไม่เคยลืม อันดับที่ เก้า เหตุการณ์ลอบสังหาร นี่คือสิ่งที่ค้างคาใจผู้คนมาโดยตลอดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าหกสาม ในระหว่างที่ประธานาธิบดีเคนเนดี ภรรยาและทีมงานได้นั่งอยู่ในรถขบวนแห่ต้อนรับที่เมืองดัลลัส คนร้ายได้ใช้โอกาสนี้ในการลอบสังหาร โดยนัดแรกนั้นยิงโดนที่คอของเคนเนดี ซึ่งในวินาทีนั้นภรรยาของเขาคิดว่ามันคือเสียงของประทัดที่ประชาชนจุดต้อนรับ แต่ทว่าเมื่อเสียงปืนดังขึ้นเป็นครั้งที่สอง เธอก็เห็นว่าประธานาธิบดีเคนเนดีถูกยิงที่หัวไปแล้ว ทำให้ช่วงเวลานั้นมีแต่ความวุ่นวาย ประชาชนโดยรอบต่างก็พากันหนีตายกันจ้าละหวั่น บางคนก็พยายามวิ่งหนีไป ส่วนบางคนก็พยายามหาที่กำบัง ในขณะที่ภรรยาของเคนเนดีนั้น เธอมองเห็นเศษกะโหลกของสามีตัวเองกระเด็นไปที่ท้ายกระโปรงรถ เธอจึงเสี่ยงตายปีนไปเก็บกลับมา และต่อจากนั้นไม่นานนัก ประธานาธิบดีเคนเนดีก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และได้เสียชีวิตไปนั่นเอง อันดับที่ แปด ปริศนาคาใจ นี่คือปมปริศนาที่คาใจชาวอเมริกันมาจนถึงทุกวันนี้ ในประเด็นของมือปืนที่ลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดี ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นได้เพียงหนึ่งชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาที ทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับตัวผู้ต้องสงสัยได้ โดยชายคนนี้มีชื่อว่าลีฮาวิออสวอนที่พยานและหลักฐานต่างๆชี้ไปที่ตัวเขาทั้งหมด อีกทั้งทางเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็ได้สืบค้นประวัติของเขาแล้วพบว่านายออสวอนมีส่วนพัวพันกับพวก เค จี บี รัสเซียและคิวบา แต่ทว่าทางด้านของนายออสวอนนั้น ตัวเขากลับปฏิเสธว่าไม่ใช่คนทำและเขากำลังถูกใส่ร้าย จากนั้นสองวันให้หลังตำรวจก็ทำการเคลื่อนย้ายนายออสวอนจากสถานีตำรวจดัลลัสไปยังเรือนจำเท็กซัส ในระหว่างนี้อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแจ็ครูบี้ได้พุ่งเข้ามาที่ขบวนตำรวจพร้อมกับใช้อาวุธปืนยิงไปที่นายออสวอนเป็นเหตุทำให้ถึงแก่ความตาย ทั้งๆที่ในตอนนั้นกำลังมีการถ่ายทอดสดอยู่ สร้างความตกตะลึงให้แก่ผู้คนทั่วสหรัฐอเมริกา จากนั้นในเวลาต่อมานายแจ็ครูบี้ผู้นี้ก็ถูกจับกุมตัวโดยตัวเขาได้อ้างถึงแรงจูงใจว่าเขาแค้นใจที่นายออสวอนฆ่าประธานาธิบดีเคนเนดีจากนั้นในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นายแจ็ครูบี้ก็เสียชีวิตลงภายในคุกโดยมีสาเหตุมาจากโรคมะเร็งปอดซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้มันก็สร้างความสงสัยให้แก่ชาวอเมริกันมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่ตำรวจสามารถจับกุมนายออสวอนได้รวดเร็วมากๆหลักฐานต่างๆมันพอเหมาะพอเจาะมากเกินไปแล้วไหนจะเรื่องที่นายออสวอนถูกฆ่าตายในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งเป็นการพาข้อมูลแก้ต่างที่ควรจะมีลงหลุมไปด้วยและยังมีเรื่องราวที่น่าสงสัยของนายแจ็ครูบี้อีกจนทำให้ชาวอเมริกันมากมายสงสัยและไม่แน่ใจกับผลการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่รัฐและยังคงคาใจพวกเขามาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่เจ็ดสมองที่หายไป นอกเหนือจากเรื่องของนายออสวอนอีกหนึ่งสิ่งที่ยังคงคาใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือสมองที่หายไปของจอห์นเอฟเคนเนดีโดยในระหว่างการผ่าชันสูตรศพได้มีการลงบันทึกเอาไว้ว่าสมองของเคนเนดีนั้นถูกผ่าออกไปแล้วเอาไปเก็บไว้ในกล่องสแตนเลสจากนั้นก็ส่งต่อให้หน่วยสืบราชการลับเพื่อเอาไปเก็บรักษาไว้ที่ทำเนียบขาวจากนั้นต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกห้า วุฒิสมาชิกโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีผู้ที่เป็นน้องชายก็ได้สั่งเคลื่อนย้ายกล่องสแตนเลสที่ว่านี้ไปเก็บรักษาไว้ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติแต่ทว่าหนึ่งปีให้หลังฝ่ายคลังเก็บเอกสารหลักฐานทางการแพทย์ของหอจดหมายเหตุแห่งชาติได้เปิดเผยว่าไม่มีบันทึกรับเข้ากล่องสแตนเลสที่ว่านี้แต่อย่างใดซึ่งทำให้เชื่อว่าสูญหายหรือไม่ก็ถูกขโมยและแม้แต่ในทุกวันนี้ก็ยังไม่มีความแน่ชัดว่ากล่องสแตนเลสที่ว่านี้อยู่ที่ไหนกันแน่สร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้แก่ผู้คนมาโดยตลอดจนนำไปสู่การแต่งเป็นทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมามากมายอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ อันดับที่หกตอบจดหมายเด็กน้อย ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่อยู่ในช่วงเวลาของสงครามเย็นในตอนนั้นมีแต่ความตึงเครียดทางการทหารที่ผูกพันไปถึงเรื่องราวของอาวุธนิวเคลียร์ด้วยมันสร้างความกังวลให้กับหลายๆฝ่ายทั่วโลกและรวมไปถึงเด็กหญิงวัยแปดปีโดยเธอนั้นได้ยินพ่อแม่คุยกันว่าสหภาพโซเวียตจะทำการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ที่ขั้วโลกเหนือเมื่อได้ยินดังนั้นเด็กหญิงคนนี้จึงเกิดความกังวลขึ้นมาเธอบอกกับแม่ว่าต้องการเขียนจดหมายไปหาประธานาธิบดีเคนเนดีโดยมีใจความระบุว่าถึงคุณเคนเนดีได้โปรดหยุดสหภาพโซเวียตจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ขั้วโลกเหนือเพราะมันจะทำให้ซานตาคลอสเสียชีวิตซึ่งเจ้าจดหมายฉบับนี้ก็ถูกส่งไปจริงๆและทางประธานาธิบดีเคนเนดีก็ตอบกลับมาจริงเช่นกันโดยเขาได้ตอบกลับมาว่าผมรับรู้ถึงความกังวลเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ขั้วโลกเหนือแต่รวมไปถึงทุกประเทศทั่วโลกและไม่ใช่เฉพาะแค่กับซานตาคลอสแต่รวมไปถึงผู้คนทั่วทุกมุมโลกและถึงอย่างไรก็ตามหนูไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับซานตาคลอสเพราะผมได้คุยกับเขาแล้วเมื่อวานนี้เขาสบายดีและเขาจะออกมาทำงานอีกครั้งในวันคริสต์มาส อันดับที่ห้าก่อนคว่ำบาตรคิวบา เป็นที่รู้กันว่าประธานาธิบดีเคนเนดีเป็นแฟนตัวยงของซิการ์ชั้นดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซิการ์ของคิวบาแต่ทว่าในปี หนึ่งเก้าหกสอง ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและคิวบาค่อนข้างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปัญหาอาวุธนิวเคลียร์ที่คิวบาครอบครองอยู่อีกทั้งในช่วงเวลานั้นสหรัฐกำลังจะออกมาตรการคว่ำบาตรสินค้าจากคิวบาซึ่งนั่นหมายความว่าจะไม่สามารถนำเข้าซิการ์จากคิวบาได้แต่แฟนซิการ์ตัวยงอย่างเคนเนดีนั้นมีหรือจะยอมแพ้เขาย่อมมีวิธีการแก้ไขปัญหาเป็นของตัวเองโดยเขาขอให้เลขาธิการสื่อมวลชนของทำเนียบขาวอย่างนายเปียร์ซาลินเจอร์จัดหาซิการ์ชั้นดีของคิวบามาให้เป็นจำนวนมากโดยมีเวลาให้จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนับจากวันสั่งการจากนั้นในเช้าวันต่อมาก็มีซิการ์ หนึ่ง พันสองร้อย ม้วนวางอยู่บนโต๊ะของเขาและในวันเดียวกันนี้เมื่อเขาได้ของที่ต้องการแล้วประธานาธิบดีเคนเนดีก็ได้เซ็นเอกสารลงนามในการคว่ำบาตรสินค้าทุกชนิดจากคิวบา อันดับที่สี่เสนอร่วมมือกับสหภาพโซเวียต หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของประธานาธิบดีเคนเนดีก็คือการส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์แล้วพากลับมาที่โลกอย่างปลอดภัยซึ่งเรื่องนี้เคยมีการเสนอต่อสภาคองเกรสในช่วงปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง จากนั้นในเวลาต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกสาม ก็มีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้อย่างจริงจังโดยประเมินแล้วน่าจะใช้เงินไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆจนทำให้ทางประธานาธิบดีเคนเนดีได้ตั้งคำถามในการปราศัยต่อสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติว่าเที่ยวบินแรกของมนุษย์ที่ไปดวงจันทร์มันสมควรเป็นการแข่งขันกันหรือไม่แล้วเหตุใดสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตถึงไม่มาร่วมมือกันในภารกิจนี้ซึ่งนอกจากจะเป็นการบรรลุเป้าหมายร่วมกันมันยังเป็นการตัดค่าใช้จ่ายที่ซ้อนทับกันอีกด้วยและด้วยคำพูดนี้แม้ทางสหภาพโซเวียตจะไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรแต่บรรดานักวิจารณ์นั้นกลับมีความเห็นที่หลากหลายบางส่วนมองว่ามันคือเกมการเมืองในขณะที่บางส่วนเชื่อว่าสหรัฐต้องการลดต้นทุนจริงๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นประมาณสองเดือนประธานาธิบดีเคนเนดีก็ถูกลอบสังหารและประเด็นความร่วมมือที่เคยพูดนี้ก็ค่อยๆจางหายไป อันดับที่สามเทปลับ ในปี หนึ่งเก้าหกสอง ประธานาธิบดีเคนเนดีได้สั่งให้หน่วยสืบราชการลับอย่างนายโรเบิร์ตบัคให้ทำการติดตั้งระบบบันทึกเทปลับเอาไว้ในห้องทำงานรูปไข่และห้องคณะรัฐมนตรีในทำเนียบขาวเพื่อใช้สำหรับบันทึกการสนทนาที่เกิดขึ้นภายในสองห้องนี้ซึ่งทั้งหน่วยสืบราชการลับและเลขาของประธานาธิบดีเคนเนดีก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะบันทึกการสนทนานี้ไปทำอะไรแต่ก็เป็นที่คาดการณ์ว่าเขาน่าจะอยากเก็บไว้เป็นบันทึกส่วนตัวในยามที่เขาพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีไปแล้วโดยเทปบันทึกที่ว่านี้ก็ถูกบันทึกมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าหกสอง ไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าหกสาม รวมแล้วมีความยาวกว่า สองร้อยหกสิบ ชั่วโมงซึ่งข้อมูลต่างๆที่อยู่ภายในเทปนี้ทาง Miller Center ของมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียก็ได้ทำการเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลก็มีตั้งแต่บันทึกการคุยโทรศัพท์ไปจนถึงการปรึกษาหารือเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ขีปนาวุธที่คิวบา อันดับที่สองบริจาคเงินเดือน อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าประธานาธิบดีเคนเนดีนั้นเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยพ่อของเขามีชื่อว่าโจเซฟแพทริกเคนเนดีผู้ที่เป็นทั้งนักการเมืองนักธุรกิจและนักลงทุนโดยในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ พ่อของเขามีความมั่งคั่งอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือว่ารวยมากๆเขาได้จัดกองทรัสต์มูลค่าหลายล้านเหรียญสหรัฐเอาไว้สำหรับลูกๆทุกคนซึ่งก็ทำให้ประธานาธิบดีเคนเนดีผู้เป็นลูกชายมีรายได้มากเกินพอสำหรับการใช้ชีวิตไหนจะยังมีทรัพย์สินอื่นอีกมากมายนั่นจึงทำให้ประธานาธิบดีเคนเนดีเลือกที่จะบริจาคเงินเดือนทั้งหมดตลอดเส้นทางนักการเมืองของเขาให้แก่องค์กรการกุศลไปใช้ประโยชน์และเขาก็ทำเช่นนี้เรื่อยมาโดยที่ไม่ค่อยมีใครรู้ซึ่งในภายหลังได้มีการประเมินว่าถ้าหากว่าทุกวันนี้จอห์น เอฟ เคนเนดียังมีชีวิตอยู่มรดกที่เขาได้รับจากพ่อคิดตามค่าเงินในปัจจุบันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่งข้อความเปลือกมะพร้าว ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ในช่วงเวลาที่ร้อยโทจอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นผู้บัญชาการบังคับการเรือลาดตระเวนตอร์ปิโดในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเรือของเขาถูกโจมตีโดยเรือพิฆาตของญี่ปุ่นจนได้รับความเสียหายและจมลงแต่ทว่าตัวเขาและลูกเรือก็รอดชีวิตออกมาได้โดยไปติดอยู่ที่หมู่เกาะโซโลมอนที่อยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งสถานการณ์ในตอนนั้นหากปล่อยไว้อย่างนี้ก็คงไม่ดีแน่จนทำให้ร้อยโทเคนเนดีต้องรีบหาทางขอความช่วยเหลือจากทางกองทัพซึ่งสิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำการสลักข้อความลงบนเปลือกมะพร้าวและได้ไหว้วานให้ชนพื้นเมืองสองคนเอาเปลือกมะพร้าวที่ว่านี้ไปให้คนที่อยู่ในฐานทัพที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงมากที่สุดและวิธีการนี้ก็ได้ผลทำให้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือและมีชีวิตรอดกลับมาได้จากนั้นในเวลาต่อมาเมื่อจอห์น เอฟ เคนเนดีได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีเปลือกมะพร้าวที่ว่านี้ก็ถูกนำไปทำเป็นที่ทับกระดาษและเอาไว้ใช้ในห้องทำงานของเขา